คุณค่าของความเป็นคนไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์มาก หรือการมีเกียรติยศชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา แต่คุณค่าของความเป็นคนอยู่ที่ว่าใครได้สร้างความดี และได้ใช้เวลาทุกอนุวินาทีให้คุ้มค่ามากที่สุดนะ เพราะผู้ไม่ประมาทย่อมขัดเกลากิเลสอาสวะ ขัดเกลาจิตใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ดังนั้นให้เรามีสติอยู่เสมอ อย่าได้ประมาทในชีวิตนะ อย่าประมาทหลงใหลวัยชีวิต เพลิดเพลินจิตเสี่ยงภัยในสังสาร เพราะความตายจริงแท้แน่นิจการ ทางสู่สวรรค์นิพพานสารสร้างเอง ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขกายสุขใจ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร